สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไปครับ
ค่ะชื่อจริงค่ะ
สุธี ดำขำครับผม
ค่ะปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
เป็นนักเรียนครับ
ค่ะค่ะพี่อยากจะถามความรู้สึกของน้องนะคะหรือความประทับใจที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ครับผมได้เลยครับ ก็ เรียนก็รู้สึกว่าได้ผลครับผมดีครับได้เรียนกับคนที่รู้จริงนะไปญี่ปุ่นมาแล้วดีฮะ โอเคเลย
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีฮะน่าเรียนครับผมไม่อึดอัดครับ ครับ
คิดว่าโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นอาจารย์แบงค์แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
แตกต่างครับเพราะว่าอาจารย์มีวิธีการสอนที่ไม่เหมือนโรงเรียนนะฮะเพราะว่า มีแบบ เน้นเนี่ยเป็นการเน้นได้มากกว่าที่โรงเรียนครับผม นะเพราะว่าเขาจัดเป็นคอร์สนะฮะแล้วก็เน้นตามความรู้พื้นฐาน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีครับผมเด็กจะได้ความเข้าใจ ครับ
อยากจะบอกอาจารย์แบงค์ว่าไงบ้างคะน้องสุธี
อ๋อขอบคุณที่สอนผมมากเลยครับรู้สึกดีมากครับนะดีใจมากที่ได้เรียนที่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ